ดอกใหญ่มากพูดดอก โอ้ย ได้สักสิบดอก ดอกใหญ่ๆแบบนี้ ได้แกงอยู่นะ
ดีกว่าบ่ไป
ไปสำรวจป่า
มันแกงอยู่ได้
บัดมันออกเด้มันจะบ่ฮู้จัก
ถวยบักใหญ่บ่ได้น่ะถึงน้ำถึงตนนะเนาะ
แม่สวัสดีครับพอผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดียามเช้า เช้าที่ยี่สิบสองวันอาทิตย์ พากันออกมาสำรวจป่าเห็ดเพราะว่าได้ฝนไปก่อนหน้าหั่นนะมันก็บ่ตกเนาะ สองวันเลย ก็เลยได้ออกมาสำรวจป่าเห็ด
แต่มืดนี่มืดเนาะ
ครึมๆนี่ดิ มือสักพักนึง ก็เจอดอกสวยๆที่เหลือเพิ่นอยากใหญ่แหละ ชึบ
เมื่อวานนี้เอ็ดน้ำปลาลงลี่ลงโต่งเบิดมือเดี๋ยวบ่ได้มามื้อก่อนเขามาได้เนาะเฮ้ยมื้อก่อนบ่ได้มาฝนตก
นี่
เออเว้นสองมื้อเดี๋ยวนี้เนาะ
สองมื้อ
ยังออกอยู่ว่าชาย่างเขามาเจอแต่ดอกใหญ่ๆบานๆ
<laughs> เจอแต่เพิ่นบานเบิดเลย ป่าเห็ดเราก็เหมือนเดิม ป่าเพกบ้านโคกกอง
พิกัดป่าบ้านโคกกล่องด้วยจ้ะ ว้าวว้าว
ที่ไหนโอ้ ละโงกขาวน้อย ยังออกอยู่เนาะ
ขอ ขอตะกร้า ยังออกอยู่ยังออกอยู่ดอกสวยๆคือเก่า มาก็เห็นรถจอดหลายคันแล้ว สามสี่คันเลยได้น้องบอกเห็นเนาะ
สำรวจป่าของเรา เดินไปเรื่อยๆมาลุ้นกัน เจออีกแล้วสองดอกเด้อพี่น้องปุ๊อยู่คือดอกนึง ดอกน้อยๆต้องเบิ่งดีๆ
เป็นไงตาอีตุน ตาลูโตน
เฮ็ดก็ได้
ละโงกบ้านสติ๊ก
นี่นะ
ดอกมันสีน้อยๆด้วยจ้ะนี่ แต่มันก็แซ่บคือกัน
ชุดแรกมันดอกใหญ่
มันพันธุ์มันสติ๊กว่าสายพันธุ์นี้
เป็นบางดอนเนาะ
อืม
โอเคเดินมาเจอเห็ดผึ้งขาวพี่น้อง อยู่ดอกเดียว ดอกใหญ่มากพูดดอก โอ้ย ได้สักสิบดอก ดอกใหญ่ๆแบบนี้ แยกกันหาสติ๊กเดินหาอยู่ ข้างบนนู่น เดี๋ยวเรามาดูข้างล่าง นี่ดิ พาดกบหมดเลยดอกนี้ อืม เจอเห็ดไหน แล้วก็บานเลย
ละโงกละโงก
<laughs> คืนได้เห็ดผึ้งขาว
สิเด้
ดอกใหญ่ขนาดนี้
อ๋อ
เนี่ยมาเจอสักสิบดอกแบบนี้
อืมนี่ สิบดอกนี่เขาแกงเลยแซ่บแซ่บเลยเห็ดผึ้งนี่แบบว่าเวลาเคี่ยว
ดอกใหญ่ๆเนาะนึบๆ
มันกรึบกรึบ
เลาะใส่คลองน้ำเนี่ย นกยูง ถือว่าพอได้เก็บอยู่นะเดินเก็บเรื่อยๆ
เรื่อยๆเรื่อยๆถือว่าอันนั้นอยู่
เรื่อย
ถี่กว่ามือนั่นอยู่เด้
ๆใช่
มือแรกที่เฮามาฮะเจอเอาเจอเอาอยู่มือนี่
แน่
เฮ้ยบอกเคน อ่าก็เสียดายมาเบิ่งมาเบิ่ง
อะไร อะไร อะไรอะไร เกิดอะไรขึ้นโอ้ย เผาแล้ว
ไหวไหม ไหวไหมถามใจเธอดูเบิ่งก็เด้อ
เบิ่งใต้ดอก
ต้องเบิ่งใต้ดอก แพ็คคู่อุ้ย
โอ้ย
บ่ไหวแล้วอ่ะ
ไม่ได้
ดิ เอา
ปล่อยครับ
เป็นเชื่อต่อไป
อืม
ถึงเงี้ยดอกนึงค่ะดอกเหลืองเหลืองนี่ยังไม่ถึง โอ้บ่จักบ่จักเฮ็ดบ่เอาอันนี้ โอ้ยเห็ดผึ้งแง่อยู่กับละโงกบ่เพิ่น
นะ โอ้ แพ็คคู่นะ ชิบ
นี่ดิ น่ะละโงกน้อย
อืม
เอ็นดูดอกเห็ดละโงก โอ้เห็ดผึ้งอันนี้พร้อม นี่เห็ดผึ้งแง่เด้อจ้ะ ขอตะกร้า
ไม่ใช่
คนหนึ่งถือตะกร้า นี่ดิ เห็ดผึ้งตะขึง
โอ้ยพึ่งตะขึง
แซ่บมันนี่ค่ะ มันออกรสชาติแบบขมๆกรึบ
ขมนิด
ๆดอกมันแข็งพร้อมได้เห็นมันแบบนี้ค่ะ
ๆอืม
เห็ดชนิดอื่นเวลาแกงมันยังอ่อนแบบ อยากแทบจะเปื่อยแต่ของแต่เห็ดผึ้งตะขึงค่ะ แข็งอันตั้นไป ถึงไก่เลย ไปเนาะ
มาพี่มาพี่โอเคเจอ <laughs> เจอเห็ดผึ้ง ซาดน้อย นี่
แซ่บ
โอเคเจอนี่เลย หนึ่งดอกสองสามจะบรรลุไหวไหม นี่ดิ
อืม
เป็นจุ่มเลย
คนบ่มาด้วยนี่เนาะ
ใช่เมื่อวานนี่บ่มีคนมา
เออ เมื่อวานนี่แรงอยู่นะฝนบ่ตกเบิดมือ
หนึ่งดอก
หรือเพิ่นก็คือเฮาค่ะไอ้แต่น้ำปลาลงตก
ใช่นี่ดิโอ้ย
บ่ไหวแล้ว
อืมเสียดายขนาดเลย
ดอกนี่ก็
เนี่ย
อืม
เสียดายขนาดเลยนี่ดิ โอ้ย
ไอ้ถึงนกยุงเนี่ยมันเถ่าเลยมันมันเปื่อย
เอาไปทำเชือก ของเพื่อนอยู่นี่แหละ นกยุงดอกนี่คือสวยแท้ โอ้ ขาหักแล้วเกือบบ่รอด แต่ยังได้อยู่จ้า ดอกนี้ยังสวยโอ้ยพึ่งซาดอันนี้
พึ่งซาดอันนี้มีหมวกแบบนี้ โอ้ ซาดก็เห็นดอกแรกนี่ก็โอ้ดอกสองเนาะ
ดอกสองดอกแรกสติ๊กเจอดอกนี้ไหม
โอ้ยนี่ดินี่ดินี่ดิ อันนี้ก็ซาดเลยเนาะ
เอ็น
ดี แซ่บเป็นซาด
พูดพูดพูดไปแถวเลย <laughs> เด็ก นี่
อันนี้ดิอันนี้นกยุง
นกยูงบ่
เออ
นกยูงเหมือน
เด็กนกยุงอันนี้
สองสามดอกติดติดกันอยู่ดี ถือว่าได้อยู่จ้าไป ลุยไป ผึ้งนกยูงจ้าดอกใหญ่ขนาดเลย ดอกแบบนี้ ยังสวยอยู่ สองดอกเด้อเนาะ
ปรากฏว่าเห็ดวันนี้บานหมดแล้ว
<laughs> บานโลแหละ
นี่
บานเต็มตะกร้า สะอาด ออกแบบนี้เลย ออกในตอเลย
ออกในลักหัว
ขึ้นมาได้ยังไง
เสื้อเพิ่นยันมดปวกเอาขึ้น แนมเห็นแต่ไกลเลย โอ้สองสามดอกบอกแค่
อืม
หุ่นไปคุณเพื่อน
ดอกใหญ่เนาะ แนมเห็นแล้วรุ่นนี้ ดอก
โอ้โหเบิ่งดอกนี่ไหม กล้องเขาก็เป็นสีนะฮะที่จริงมันสีเหลืองเนาะ
แต่แสงกันดิแสงมันนั่นโพด
ดิ เห็นไหมพี่น้องมันเป็นสีนี่แนมเห็นแต่ไกลเลยนี่
นี่ สีเหลือง
บัดเอาออกก่อน
<laughs> แสงแสง
โป๊ด ขามันเถ่าแห้งแล้ว โอเคนี่พอ
โอ้ มีสองดอกเกือบบานโรย ปะ
บานแล้วเหลือแต่บโรย
นี่นี่
เข้าแถวรอ
อีกสองดอกเข้าแถวรอเลย
สี สีเหลืองคือกันนั่นแหละมันเป็นเหลืองไหม
เหลืองอันนี้ มันมีแสงอันนี้ดี นี่
จะได้รุ่นนี้
นี่
เห็นบ่
เดียวสวย
สวยเนาะ มีอีกไหม
<laughs> ดอกบานเบอะหมดแล้ว เจอแล้วมีทั้งบานทั้งตูม นี่
สะสมกันไป
<laughs> บานเบิดมือนี้
แอบอยู่ด้วยนี่
<laughs> เอ๊ะจะเห็นได้ดอกบางใหญ่ปานนี้ ดอกส้มๆ
คนละสีเนาะ
ใช่ เหตุจังใดก็บ่รอดใหญ่เต็มที่เลย <laughs> ดอกนี้ก็ดอกใหญ่ๆ ส่วนมากอยากบานแล้วมันนี่
เราสิเจอแต่ผู้เฒ่าบ่มือนี่
<laughs> บานแล้วส่วนมาก พรุ่งนี้ก็โรยก็เบิดชุดแล้วบัดนี้
เฮ็ดลกยุงเบิดแล้วเฮ็ดหยังออกบัดนี้
จ้า
เฮ็ดดินของบ่เห็นเนาะ
เฮ็ดดินไปเห็น
เฮาที่ย่างนี่ได้เฮ็ดน้ำหมากดอกนึงบ่
ดอกเดียวเดี๋ยวทีเล็ก
อืม
ก็บ่เห็นเลย
ละโงกตรงที่เคยไปเก็บมือก่อนค่ะก็โคกงัวค่ะเพิ่นค่ะ
บ่ออก
บ่ออกมือนี่ไปละ มือหันนั้นไปความหมานโชคดีของเฮาไปพอดีดอกงามๆเออไปมือนี่ว่าสิคือเก่าบ่อยบ่มี
จังหวะพอดี <laughs>
มือเฮาก็ได้เด้อโงกอยู่นี่บ่กิน
นี่ก็ได้นี่ดอกนึงอันนี้ขาวๆ
โอ้แม่นแม่นแม่น
นั่นดิ
โอ้ยสองบอกเพียงที
นั่นดิบานเบิด
บานละ
ชิบ
แต่มันก็บานสวย ขายาวๆ
บานเบิดบานเบิด
เห็ดพอได้อยู่นิดนึง
ใช่
มีอีกไหมวันนี้
ในโพนะดิ พอได้ไหมฮะ
บ่ออกมันปวกกับบ่ออกเต็มโพนเนี่ยเนาะ
โอ
ให้บอกเคนฟ้อนจบเพลงคักๆเจอให้เจ้าโพนนะแม่
้ อืม ออกนี่นะ
บอกเคนสิฟ้อนให้
ยังบ่เห็นเลยบ้านเฮาตอนนี้
แม่นบ้านสติ๊ก
ยังบ่เห็นไผได้เลย
เฮ็ดปวกอย่างกันเนาะ
ใช่
ทางอื่นเพิ่นเลยเก็บกันเพิ่มเพิ่ม
ยังบ่เห็น
บ้านสติ๊กเอาจริงๆหันเฮ็ดบ่ถึงกับหลายเนาะ
นี่
พอได้กินจ้ะ
พอได้หาพอได้กิน
พอได้หาแต่รุ่นว่าวแบบโอ้ยได้หาบเมื่อล้นตะกร้าเต็มตะกร้าหัน
บ่ยากยาก
ยาก บวกกับคนหลายกว่าเฮ็ดบุญเฮามีป่ามีดอนหน่อยได้เนาะ
ใช่ดอนบ่ใหญ่
ทางอุบลทางพูนเพิ่นแล้วมีภูเขาเพิ่นสนุกเก็บโอ้ยอ่อนโซน
ดิป่าเขาทำนี่แหละพี่น้อง พากันกลับมาถึงบ้านแล้ว
ติ๊กแวะเบิ่งมักซิดา
หน่วยใหญ่เลย
ไม่มัน กินได้หรือบ่บ่เพียนหน่วยนี้
ได้แล้ว
ฮะ
ได้ละมั้งหน่วยใหญ่เนี่ยอืม
หน่วยนี้นะ เนาะ
แต่ตัวนั้นใหญ่กว่าเนาะ
ใหญ่กว่าแต่ความแก่จะโอ้มบ่คันไฟ จิ้มเอาน้ำบอกว่า ถุงห่อ
หลายหน่วยอยู่ ดก
เรียกว่าหน่วยนี่แก่กว่าหมู่
เรียกว่า
มือน่ะเอาไปกินเลยหน่วยหนึ่งหวานหวาน
ต้น ต้นนี้เด้ ต้นนี้ยังเนาะอืม เด้บ่ได้ซื้อเลยเป็น
นี่ หน่วยวักใหญ่เลย
แล้วก็ แล้วก็จะเป็นเรื่อยๆได้แบบนี้
เอาเลยเนาะ
นะ โอ้ กิโล แล้วก็ไปห่อหน่วยใหม่ต่อ
ก็มีพองขวาด้วยนี่นี่นี่เอาหน่วยนี้ดีกว่า
อืมตัดเอาเลย
นี่นี่นี่เออ นี่ เดี๋ยวค่อยเอาห่อคืน
ห่อคืนเนี่ย
อืม เดี๋ยวก็เด้อ
ระวัง
อยากอ้าง
ไฟกัดมือ อุ้ยได้แล้ว อยากเนาะได้เบิดแหละ
อยากกินเนาะ
<laughs> อยากกินได้เบิดแหละ บ่เกี่ยว
เอารู้ ปลอดสารล้านเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว มือหาไปกินละ หวานมากอืม
เด้
ไม่ได้มีเม็ดเลยโอ้โอ้มดคันไฟ
หมดจังวะนี่
อืมอืมอืม
กัดหลังมือนี่
อืม
หวานเลย
อืม
หวานกรอบ
หวานกรอบ
เนี่ย ผลงานเฮ็ดของเฮาก็ได้
<laughs>
ได้เก่งอยู่นะ
ดีกว่าบ่ไป
ไปสำรวจป่า
มันแกงอยู่ได้
แบบมันออกเด้มันจะบ่ฮู้จัก
ถวยบักใหญ่บ่ได้น่ะถึงน้ำถึงต้นน่ะเนาะ
แม่น นี่แหละ บรรยากาศมืดฟ้ามืดฝนมาอีกแล้ว
เออ
ครึมครึม สิตกบ่ตกต้องลุ้นกันแต่อากาศเย็น เย็นมาลมวอยๆมา
อืม
เนาะ
หวาน
<laughs> นี่แหละ กลับถึงบ้านแล้วก็หาผลไม้กินซะก่อน
อืมแวะก่อนเข้าเฮือนแวะ
<laughs> เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า